สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก usa ค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากห่างหายไปแนะนำสินค้าคอลเลกชันใหม่ๆ อยู่หลายคลิปเลย วันนี้กลับมาแล้วนะคะ กับสินค้าแนะนำหรือว่าสินค้าพร้อมส่ง คลิปนี้พี่แอมมีกระเป๋า mini crossbody เป็นคอลเลกชันที่เรียกว่าเป็น Limited Edition ทำออกมาในช่วงของเทศกาลวันตรุษจีนก็คือเดือนกุมภาเพิ่งส่งมาตอนนี้ก็เป็นเดือนมีนา ใบนี้รหัสอะไร C หนึ่ง C สองหนึ่งแปดสี่ ค่ะ มาพร้อมกับ พลาสติก ถุงที่ห่อหุ้มมาพร้อมกับ หลายๆอย่างที่ คุณเห็น เดี๋ยวเราจะมาแกะด้วยกัน หลายคนบางทีก็สงสัยว่าทำไมเนี่ย บางกระเป๋าบางใบมันมีห่อหุ้มมาบางใบมันไม่มี มันมีทุกใบค่ะ เพียงแต่ว่าบางทีแม่ค้าจับมา รีวิว จับมาถ่ายรูปเพื่อความสวยงามก็จะแกะพลาสติกที่ห่อหุ้มมาเนี่ยออกก่อน แล้วทำหายมีหลายครั้งนะคะ บางทีพี่เนี่ยทำพวก care card หายยังมีเลย คือมันหลายอย่างบางทีเราทำคนเดียวนะคะ เดี๋ยวค่ะ มาค่ะ กลับมาเข้าเรื่องกัน คลิปนี้อาจจะใช้เวลานานสักหน่อย เนื่องด้วยว่าพี่อยากให้ทุกคนมาดูด้วยกันว่าเวลากระเป๋ามาถึงเนี่ยเราจะทำอะไรกับเขาบ้าง ก็จะจับมาดูค่ะ หนึ่ง พี่เคยย้ำไปแล้วนะคะ เอ่อ ของมาเรียบร้อยไหม ห่วงโอเคหรือเปล่า ใช้งานได้ดีไหม ทั้งสองห่วงมือจับมีรอยตำหนิตรงไหนหรือเปล่า นี่คือเหตุผลทำไมเขาถึงห่อหุ้มกระดาษหรือว่าพลาสติกแบบนี้มา เพราะว่าเวลาขนส่งเวลาชิปปิ้งอะค่ะ มันย่อมมีการกระทบกระเทือน ก็จะมีรอยได้ หนังของกระเป๋าใบนี้เป็นหนังค่อนข้างที่จะนิ่มนะคะ แต่อยู่ทรงได้ดีคือเวลาเราวางเนี่ยกระเป๋าไม่ได้ล้ม ห่วง material ของซิป นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีทองเหลืองใช้งานในลักษณะแบบนี้เพีย เห็นไหมคะ กดให้ดูแล้วที่เหตุผลที่ต้องกดให้คุณดู จะได้มั่นใจได้ว่าโอเคนะ ห่วงของเขาเนี่ยใช้งานได้จริงๆ ใช้งานไม่ได้มีปัญหาอะไรบางทีเวลาไปถึงมือผู้ซื้อ เขาจะได้สบายใจไปเปราะหนึ่ง เพราะว่าไม่ได้มาซื้อหรือว่าไม่ได้มาดูด้วยตัวเองเป็นการซื้อสินค้าออนไลน์ เดี๋ยวพี่พยายามเอ่อเร่งสปีดให้เพื่อที่จะได้ไม่น่าเบื่อจนเกินไป ว่าเวลาเราแกะมันออกไปเนี่ยคุณจะได้มั่นใจได้ว่าอ๋อโอเคนะแม่ค้าเขาเพิ่งแกะพลาสติกออกตอนที่รีวิวสินค้า สายของกระเป๋ารุ่นนี้เนี่ยมีอยู่สองสายนะคะ สาย top handle มีความยาวอยู่ที่สามนิ้วครึ่ง ใช้งานแบบไหนได้บ้าง Top Handle นะคะ จับได้ค่ะ คุณเอาใส่เข้าแขนได้ เดี๋ยวท้ายคลิปพี่มี insert ออฟฟิศการใช้งานให้ดู ส่วนสายยาว อยู่ที่เท่าไหร่ สายยาวอยู่ที่ ยี่สิบสอง นิ้วครึ่งนะคะ ถอดได้ ปรับระดับได้ คุณสามารถนำสายของกระเป๋ารุ่นนี้ไปใช้กับกระเป๋ารุ่นอื่นๆได้ ส่วนความยาวของตัวกระเป๋านะคะ ซ้ายมือไปขวามืออยู่ที่ หก นิ้วครึ่ง ความสูงจากบนลงล่างก็ หก นิ้วครึ่งเช่นกัน ส่วนความหนาของตัวกระเป๋าเราจะใส่อะไรได้มากน้อยขนาดไหนอยู่ที่ สาม นิ้วครึ่งค่ะ เดี๋ยวพี่ใส่ iPhone ให้ดูของตัวเองเป็นแค่ ไอ เจ็ด เพราะฉะนั้นมันใส่ทั้งแนวตั้งแนวนอนได้ แต่ถ้าคนที่มีโทรศัพท์ใหญ่กว่านี้ สามารถใส่ได้แค่ แนวตั้งนะคะ ไม่สามารถใส่ได้ในแนวนอน เนื่องจากว่า ความกว้างของโทรศัพท์บังคับอยู่ กระเป๋าสตางค์ใบยาวไม่สามารถใส่ได้นะคะ อย่างที่แจ้งไปกระเป๋าใบนี้ความสูงความยาว หก นิ้วครึ่ง กระเป๋าสตางค์นั้นอยู่ที่ เจ็ด นิ้วครึ่ง เพราะฉะนั้นไม่สามารถใส่ได้ แนะนำให้ใส่กระเป๋าสตางค์ไซส์ ขนาด หก นิ้วลงมา น่าจะหยิบจับใช้งานตอบโจทย์เรื่องการใช้งานของกระเป๋าใบนี้กับกระเป๋าสตางค์ได้ดีกว่า ตัวฝาเปิดนะคะ ตัวนี้เป็นกระดุม ติดเข้าไปไม่มีซิปนะคะ มีแต่ฝาที่เป็นกระดุมสามารถ safety ได้ ใช้งานแบบไหนได้บ้าง Shoulder Bag ได้นะคะ Cross Body ได้ Top Handle ได้ ก็คล้องเข้าไปในแขนก็ได้ อีกโจทย์หนึ่งที่พี่แฮกเคยเจอบ่อยมากๆเลย ลูกค้าก็จะถามว่าเวลาทำไมดูในรีวิวกระเป๋ามันใบใหญ่จังคะ ทำไมเวลาถึงมาแล้วมันเป็นใบเล็ก คือเวลาแม่ค้าเขารีวิวอะค่ะ เขาก็อยากจะ zoom in ให้คุณได้ดูชัดๆ แต่จริงๆแล้วกระเป๋าใบนี้นะคะ ขนาดก็คือ หก นิ้วคูณ หก นิ้ว หรือว่า หก นิ้วครึ่งคูณ หก นิ้วครึ่งนั่นแหละค่ะ เอาให้ละเอียดเลยตามเว็บเพจที่เขาแจ้งเอาไว้ เราก็มาคำนึงดูค่ะว่าขนาด หก นิ้วครึ่งมันโอเคไหม มันเล็กไปหรือเปล่า จึงได้ทำรีวิวออกมาแบบ ละเอียดละเอียด ใช้เวลาเกือบ เจ็ด นาทีเพื่อที่จะให้คุณลูกค้าได้ตัดสินใจว่า ถ้าฉันซื้อกระเป๋าใบนี้มันตอบโจทย์เรื่องการใช้งานของฉันหรือเปล่า มันเล็กจริงไหม เห็นแล้วนะคะ พี่แอก็ อธิบายทุกอย่าง ที่ แจ้งกับลูกค้าไปแล้วกระเป๋าใบนี้ใช้งานได้แบบไหนใส่อะไรได้บ้าง เบา น้ำหนัก โอเคค่ะ ไม่ได้หนักเลยค่ะ แม้ว่าจะเป็นหนังนะคะ ปกติเราจะซีเรียสว่าถ้าเป็นหนังแล้วน้ำหนักเขาจะหนัก เรื่องน้ำหนักก็โอเคนะคะ ถูกใจชอบใจอย่าลืมค่ะ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลอื่นๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ